ค่ะพี่น้องหลังจากกระแสแรงในหมู่บ้านนะคะสอง
ค่ะ
ศิลปินสองเขาเรียกว่าสองบุคลากรในวงคณะหมอลำใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยค่ะ
ที่ได้มีการเอาชุดไปแล้วบ่ได้เอามาคืนแล้วทางบอสบอยศิริชัยได้มีการทวงชุดคอมเมนต์อ่า
ค่ะ คอม คอมเมนต์
ก็คือแบบหมู่ว่านทางนางเอกแนนวันยาพรค่ะ ได้มีการเอาคอมเมนต์ของบอสบอยศิริชัยมาโพสต์ว่าแบบในเรื่องของชุด
บอสบอย
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของวง
แม่น
ออกจากวงไปทำไมไม่ไปแต่ตัวทำไมแบบ
แม่น เอาของในวงไปประมาณนี้
เอาของในวงไปด้วย คันบ่ทวงสิเอามาคืนบ่
อา ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
แล้วทีนี้เพิ่นก็ออกจากวงโดนแล้วเดะล่ะ
แม่นค่ะ
อา ร่วมเดือนได้แล้วมั้ง
ใช
อา
่
แล้วทีนี้ก็คือเอาของในวงไป ใช่ไหม มันก็เลยกะ เกิดการถามว่าจะเอามาคืนตอนไหน
ใช่
เพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใช้ในวงมันเป็นสมบัติของบอสบอยเนาะ
แม่นค่ะ สมบัติวงแม่นค่ะ
ของของวงเนาะพี่น้องเนาะ อา ก็เข้าใจตรงกันเนาะ แล้วทีนี้พอเพิ่นรู้แม่นบ่
ค่ะ
พอเหมือนว่าต้านกระแสไม่ไหว
ต้านกระแสบ่ไหวค่ะพี่น้องในหมู่บ้านก็คือกระแสแรงมากแบบ
อืม อืมกระแสแรง แฟนคลับก็มาคอมเมนต์หลาย
เออ
ก็คือว่า เออ ก็ช่างเป็นแนวนี้เนาะ ก็ จ ช่างเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
อืมแม่นค่ะ
จั่งซี้นะ
ค่ะ
มันก็เลยนี่แหละค่ะ
เปิดคอมเมนต์
อืม มาเปิดคอมเมนต์
ทางบอสบอยที่ได้มีการเว้าถึงเรื่องนี้นะคะว่าจั่งใดค่ะพี่น้องเป็น
แม่นค่ะ อันนี้คอมเมนต์ของบอสบอยนะคะ
คอมเมนต์ของบอยศิริชัยเองเลยนะคะ ได้มีคน
เนี่ย
คอมเมนต์เอง อา
แม่น เพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ฝากความไปถึง ฝากความไปกับแฟนคลับเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นเอามาคืน
อา
เอามาคืน เอามาคืน มันเป็นของวง
<chuckles>
เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าซ้ำซ้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใคร ๆ เขาก็คืน เห็นยังมีชีวิตอยู่ บ่แม่นติ ยากปานใดก็เอามาคืนจ้า บ่แม่นของตัวเอง ขาดจิตสำนึกแล้วยังขาดความละอายใจอีก
โอ้โฮ
ป๊าด เสียดายใบปริญญาเนาะ อนิจจัง เป็นตาเจริญอยู่ดอกนิสัยแบบนี้
โอ้โฮ
โอ้โฮ แรงอยู่นะคำนี้บอสบอยไม่ได้พูดคำนี้ง่าย
ค่ะพี่น้อง
ๆ นะสาวเนย
ใช่มันคือ มันสิว่ามันแรงมาก ๆ แหละ แต่ว่าหลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ออกไปคนก็
แม่น
โอ้โฮ คอมเมนต์สนั่นหวั่นไหว
คอมเมนต์หลายแรง
หลายอีหลี
ป๊าดเนี่ย
คอมเมนต์หลายมากในมื้อวานคนก็บอกว่า ตอนแรกคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร พออ่าน
ใช่ๆก็จะรู้ว่าเป็นใคร
ๆ ไปก็พอจะรู้ว่าเป็น สองบุคลากรที่เพิ่งออกไปพร้อม ๆกัน
อืม
อา
อืม
คู่สามีภรรยาเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่น ๆ
ค่ะ
คนน่าจะรู้อยู่เนาะ แต่เราไม่อยาก
ค่ะ
อ่า เอ่ยชื่อเท่าไรแต่
เราไม่อยากเอ่ยชื่อ
อ่า แฟนคลับบ้าน เอ บี ก็จะรู้ว่าเป็นใคร
ค่ะ
บุคลากรที่ออกไปนั้นเป็นใคร
ค่ะ
เพราะว่าตอนออกก็พยายามเนาะ บอสบอยก็พยายามแบบว่าให้จบฤดูกาล
ค่ะ
ให้ปิดฤดูกาลเพราะว่ามันก็เหลืออีกไม่กี่เดือน
อืม ใช่ แต่ได้มีการออกกลางฤดูกาลพี่น้องมันก็เลย
อืม ออกแบบ แม่น มันก็เลยเกิดปัญหาแม่น
ออกไม่ค่อยดีเท่าไรเออ
มันก็เลยเจอ drama คือว่านั่นแหละแม่น
ใช่ Drama ค่ะ
อา แล้วแฟนคลับก็ว่า โอ๊ย ช่างเป็นเนาะ บ่แม่นของเจ้าของว่าซั้น
ค่ะ อา
ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ทั้งคู่ อาโดนแฟนคลับเหมือนว่า
เออ
อ่า คอมเมนต์ว่าโจมีตีประณามประมาณนี้แหม
โจมต ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปเป็นเดือนแล้วเนาะ ว่าแม่นคืนเบิดแล้ว คนหยังมาเป็นแนวนี้ อันใดบ่แม่นของเจ้าของกะอย่าหัดครอบครอง การศึกษาบ่ช่วย ช่วยหยังอีหลีเนาะเฒ่าทั้งสองล่ะ
ค่ะ
บ่พากันมีสมองคิด แต่ละมื้อคิดแต่สิโพสต์เหน็บผู้นั้นผู้นี้ว่าซั้น พอคนไปเม้นว่าให้กะร้อนโต อยู่ซื่อซื่อสิตายติ บ่หาเหน็บคนอื่น เว้าละสูนละคันแข้วแทน แฟนคลับผู้นี้ว่าหน้าตาใสซื่อละหยาบคักคนว่าซั้น
ค่ะ
นำไปเอาฮอดบ้านโลด อ่า
อืม
อืม มึนเนาะ อ่า เอ้า บ่ทันเอามาคืนติว่าซั้น แต่ว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นว่าแชต
ล่าสุดมื้อนี้แชตออกมาแล้ว
แม่นบ่
น่าจะทักไปหา
อืม
อ่า บุคลากรในวงท่านหนึ่งชื่ออาร์ต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วท่านน่ะเพิ่นเอามาโพสต์
อา เอามาโพสต์ใน
ว่า
ตอตอเนาะ
ค่ะ เอามาโพสต์แล้วคนใน ตอตอ ก็แคปลงว่า
ค่ะ
เออ ได้มีการเอามาคืนแล้วนะ สำหรับชุดที่เอาไป
อืม ค่ะ นี่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ปิดรายชื่อไว้อยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็รู้ว่าเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่า เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาศิลปินคนดังกล่าวได้ติดต่อมาผ่านข้อความแชทว่านำชุดและเครื่องประดับมาส่งคืน ส่งคืนที่สำนักงานหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็วงเล็บ ส่วนแกนดังไม่เอาคืนนะคะ ก็เหมือน เหมือนซิลิโคนบ่
ตรงนี้ค่ะ ซิลิโคนค่ะเห็นคอมเมนต์เขาว่าซิลิโคนอยู่ดังนั่นเด้
เออ
บ่เอาคืน
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อให้ไปเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมาอาศัยชายคาบ้านหมอลำใจเกินร้อย
อา
ให้คิดถึงว่ามีทุกอย่างนี่ได้นู่นนี่นั่นญ้อน
ญ้อนคณะหมอลำใจเกินร้อย
แม่น ให้คิดเห็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน
เขาเอิ้นว่า สิว่าทวงบุญคุณก็บ่แต่ก็ควร
ก็บ่บ่ให้
ควรแบบคิดได้อะนะว่าเรามาจากจั่งใดแม่นค่ะ
อาคิดได้เราก็ใหญ่แล้วแม่นเราดังจากหม้องใด
แม่น
เรามีเงินมีทองจากจุดใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว อ่า พี่อาร์ตหนูเอาไว้บ้านพักเด้อจ้า ฝากไว้กับพี่วิทย์ค่ะ พู้นน่ะ อะจ้าแล้วชุดผ้าไหมล่ะ
อืม
ได้เอามานำบ่ เพิ่นว่าเอาไปจ้า
ค่ะ
เพิ่นว่า
อา นี่เป็นชุดนะคะ
อ่า
เป็นกองชุด
ก็น่าจะ อ่า ก็น่าจะ อ่า จบแล้วเนาะ แกนดังคืออะไรผู้นี้วะ เขาบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
เออบ่รู้ว่าแกนดังคือหยัง
ซิลิโคนจมูกค่ะพี่น้อง แกนดัง คำเว้า คำเว้าของ เอ่อ อันนี้เนาะ อ่า เขาบ่ทวงกะบ่คิดสิคืนเนาะ
อา
ว่าสิแต่ยากกะบ่ว่างกะบ่แม่นคือเข้าป่าเก็บเห็ดตกปลาอยู่พู้น จั่งแม่นบ่สมข้อยอุตส่าห์รัก เว้ามาละเสียความรู้สึก แฟนคลับคนนี้ว่า
ค่ะ
ฮ้วย เข้าป่าเก็บเห็ดอย่าว่าเราเด้อ
<chuckles>
<laughs> เราบ่ได้เอาของผู้ใดมาเด้อ
แบบมีเวลาไปเข้าป่าเก็บเห็ด
อืม
ทำไมไม่มีเวลาเอาชุดมาคืน
แต่ ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง
อา
อ่า เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์หลายๆช่องทางเนาะของ
ค่ะ
ของ เอฟ ซี แต่ละคนสิว่าจั่งใดต่อแหน่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าต่างคนก็บ่ได้เห็นด้วยนำดอกเนาะสาวเนยเนาะเพราะว่ามันบ่ถูกต้อง
ใช่ค่ะมันก็มันก็บ่ถูกต้องอะแหละ เพิ่นเลย
ใช่
เขาเอิ้นว่าวิจารณ์หนักมาก
อ่า อ่า แล้วชีวิตเป็นยังไงตอนนี้บาดนี้ แฟนคลับว่าออกจากใจเกินร้อยชีวิต drop ลงไปเยอะ คิดผิดชีวิตเปลี่ยน เริ่มนับหนึ่งใหม่เด้อสาว คณะใดเขา ก็มีนางเอกหมดแล้ว อยากให้ถูกใจเจ้าของตั้งวงเองเลย ผู้นี้ว่า ลงทุนทำเพลงให้หลายบาท บาทซีดีร้อยนี้ซ้ำ ผู้นี้ว่า อ่าสงสารบอสบอยมาก
ค่ะ
ออกเพลงให้แล้ว ก็ออกแบบบอสไม่ได้ตั้งตัวจ้ะ แต่ความดีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณส่งผลให้บอสบอยยิ่งเจริญจ้ะ มีแต่สิปังไปหนา
ค่ะ
แม่นมก็น่าสงสารและทุกคนในวงจ้า อ่ะ เอฟ ซี ผู้นี้ว่า ออกไปแล้วไปอยู่วงไหนในเมื่อบอกว่าไม่สบายทำงานพักผ่อนน้อย แต่ว่าเราก็บ่ได้ตามติดชีวิตเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
ค่ะเพราะว่าตอนออกไปบอกว่า
อืม
ร่างกายไม่ค่อยดีได้พักผ่อนน้อย
ร่างกายไม่ค่อยดี
มางานสาย อย่างงั้นอย่างงี้ ก็เลยออกแต่ว่ามื้อออกก็คือส่ำหนี
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คือบ่ บ่กล่าว
อืม
บ่บอกบ่กล่าวผู้ใดที่ว่าบอสบอยออกมาโพสต์ในตอนนั้นน่ะค่ะ
ต้องมา อื ม ๆ ๆ ช่วงนั้นก็มีปัญหากันยกใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ แม่น
ช่วงที่ออกแบบ ออกแบบไม่รู้ตัว เหมือนว่าเพิ่นก็บ่รู้ตัว
มื้อคืนไปงานอยู่ เช้ามามีงานอีกก็คือออกเลยจั่งซี้แหมตอนออก
เออทั้งที่ว่า อะ เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว เหมือนว่าจะให้ออกเพลง
ใช่
ร้องเพลง
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นเหมือนนางเอกหลัก ๆ เนาะ
แม่น
อืม คนนี้แสบมาก มีการบอกแกนดังไม่เอาคืนให้นะ ถ้าเขาสิเอาคืนกล้าไปเอาออกบ่ล่ะหญิง ขออนุญาตถามหน่อยค่ะ
เออ
สรุปน้องเขาป่วยเป็นอะไรคะ เห็นว่าตอนออกจากวงว่าไม่สบายป่วย ติด จุด ๆ ๆ ของเขาเลยพักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอ ขึ้นลำบ่ไหว ตกฉากบ่อย หัวหน้าเอิ้นไปเตือนเลยเกิดอาการทรงพลิโกรธ บ่พอใจ เลยพากันหนี เว้าให้ดูดีมั้งว่าป่วยซื่อๆ
อา
เออ อันนี้อันนี้ก็น่าจะ อ่า มีปัญหา
ตกฉากบ่อย
โดย เออ เหมือนว่า
ค่ะ
ไม่พอใจ อันนี้ก็สิแม่นอยู่ อันนี้ก็เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ตัวจริงเนาะ เพิ่นก็สิรู้แหน่เนาะพี่น้องเนาะ
<chuckles> เพิ่นรู้ค่ะ
เออ เราก็นี่แหละค่ะ อ่านคอมเมนต์ตามแฟนคลับ
ตามแฟนคลับเด้อค่ะ เพราะว่าเราก็ติดตามข่าวแบบไม่ได้เจาะลึก
ตามแฟนคลับ
แต่เราก็เห็นอยู่นะว่ามันมีอะไรมาบ้างแล้วใช่
แม่นแต่เราก็เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กระแสมันเป็นยังไงมายังไง
ใช่
ในประเด็นนี้นะคะ สำหรับเรื่องทำไมออกจากวงแล้วไม่คืนชุด ไม่คืนอุปกรณ์ไม่คืนนู่นนั่นนี่
อืมไม่งอนเออ อา
อา
เออ
คนก็
นี่แหละ คนก็ แฟนคลับก็เว้าว่า อะ ส่วนมากนางเอกออกจากวง ส่วนมากจะดร็อปกันทุกคนออก
ใช่
ออกไม่ดีนะ หมายถึงว่า
ถ้าออกไม่ดีนะ ถ้าออกดีก็โอเค
ออกแบบไม่ไป ไม่บอกไม่อะไร อยู่ดี ๆ ก็ออกไปปุ๊บปั๊บ เพราะว่าคิวงานนู่นนี่นั่นเขาก็รันไว้หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
อยู่ดี ๆ ไม่บอกล่วงหน้าปกติถ้าจะ
อา
อ่า ลาเขาจะให้บอกล่วงหน้าจะได้เอาคนมาแทนใช่ไหม เออแต่นี่คือเพิ่นออกไปแบบกะทันหันประมาณนั้นแม่นบ่
แม่น เอาง่ายง่ายซะแค่คืนเดียว
อืม
พ่อใหญ่บอยเลาก็เว้าอยู่ พระเอกบอยเลาก็ว่า
นั่นแหละ
ข้อยสิหานางเอกมาแต่ไสคืนเดียวนั่นนะประมาณนี้
อืม นั่นแหละ มันก็เลย อ่า ถ้าจะลงไปแบบนี้มันก็เลยมีปัญหานั่นแหละพี่น้องมันก็เลยแบบว่า
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ที่เขากำลังสนับสนุน ที่เขากำลังติดตามอยู่ เขาก็แบบเหมือนเสียใจผิดหวังไปด้วย เขาก็ไม่อยากตามอย่างนี้เลยเพราะว่า
ผิดหวังเลย ค่ะ
อ่า เหมือน อกตัญญูอะไรประมาณนี้ได้เออคนแม่นแม่น
อืมเว้าตรงตรงซะเนาะ เพราะว่า มันก็มีประเด็นน่ะค่ะพี่น้องเราก็มาชี้แจงแถลงไขว่า
แม่น
บางคนงงว่า
อืม
อ้าว บอสไปคอมเมนต์แบบนั้นน่ะ ในเมื่อวานน่ะคืออะไร
อืม อา
คนก็เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเรื่องชุดนี่แหละค่ะพี่น้องว่าให้เอามาคืนเสีย
อา ๆๆค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ได้มีการเอามาคืนแล้ว
ได้คืนแล้ว ก็น่าจะ
โพสต์วันนี้ เออ
ก็น่าจะจบ น่าจะไม่มีอะไรอีกเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
เออ ก็ได้คืนแล้ว แต่ว่ามันเป็นเหมือนว่าตัวอย่างที่ได้ บ่ดีปานใดเดะพี่น้อง
ค่ะ
มันบ่แม่นที่เราออกมาเว้าก็บ่แม่นว่าเราสิแบบว่า เอ่อ อยากเว้าเรื่องราวเพิ่นอิหยังปานใด แต่ว่าเราก็บ่สนับสนุนแบบนี้
ไม่สนับสนุนในเรื่องแบบนี้
ไม่สนับสนุนคนลงกลาง ว กลางเทอมจั่งซี้เนาะ
กลางกลางฤดูกาลเขาเอิ้นอา
กลางฤดูกาลแม่น แล้วก็บ่สนับสนุนคือเอาของของวงไปแล้วก็บ่เอามาคืน แล้ว แล้ว แล้วบอกว่ายาก ทั้งที่มีเวลาไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่หลายอย่างจั่งซี้แหม
อาไม่มีเวลา แม่นค่ะ
จนบอสบอยเพิ่นได้ ได้เดือดเนาะ ส่ำว่าเนาะ ได้สูน
ค่ะ
ได้ ได้ไปคอมเมนต์ ได้ไปทวง
เอามาคืน เอามาคืน เอามาคืนอา
เออ อายเดะแนวนี้คันแม่นเรานี่
<chuckles>
อายเดะถูกทวงของ
แม่นตั่วเนาะ บ่ คันเป็นชุดก็ของตัดเองบ่ว่าดอก
ต่อ
อันนี้น่าจะเป็นของวงอะ
แม่น ของในวง ใช่
ค่ะ
นั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าอายแทนแหม เออ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อะ
ค่ะ นั่น นั่นแหละเนาะ
เอาเป็นว่า อืม เราก็
ค่ะ
นี่แหละ เราไปต่อกันคลิปอื่นเนาะ เราสองคนก็มีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องเว้าแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ